ชายหนุ่มกำลังก้มหน้าก้มตานับเงินค่ะ เร็วหน่อยชายหนุ่มใจร้อน นะจ๊ะ อย่าลืมมองบันไดด้วยนะ เดินน่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้ว วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะไปเก็บขวดกันค่ะ ของแฟนวันนี้เต็ม ของวารุตาก็เต็มค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งกันด้วยกันนะคะ ลุ้นกันรอบแรกว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ ของพวกนี้นะคะก็คือของที่เราเก็บมาแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปส่งกันนะคะ ทุกคนเตรียมพร้อมกันแล้วหรือยัง ถือถุงมาด้วยวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะลมพัดแรงใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันเมื่อไหร่ก็ไปลุยกับเราด้วยกันค่ะ ไปกันเลย วารุตาเจอ3บาทมุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ3บาทแรกของวารุตามาแล้วค่ะนำฤกษ์นำชัยไปกันค่ะ ลุยกันเลยวันนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่ค่อยจะดีแต่ยังไงเมื่อออกเดินแล้วก็ต้องลุ้นก็ต้องมีหวังไปกันค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ ลมพัด แดดออก ฟ้าครึ้ม เป็นฤดูกาลเหมือนกับฤดูใบไม้ร่วงเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ คนดื่มจะน้อย แต่เมื่อเราออกแล้วเราก็ต้องลุ้นกันไปด้วยกันค่ะ ออกกันไปเต็มไปด้วยความหวังไปพร้อมลุยไปพร้อมเก็บขวดด้วยกันไปกันเลยค่ะ วารุตาเจอ9บาทรีบเก็บเลยค่ะ ตอนนี้เวลา 19:20 น.ไปลุยกันค่ะ มีเวลาอีกประมาณชั่วโมง 35 นาทีก่อนที่ห้างจะปิดบรรยากาศวันนี้ตอนนี้ค่ะ วารุตาเจอแจ็คพอตรีบเก็บเลยค่ะ วารุตาเจออีก9บาทรีบเก็บเลยค่ะ วารุตาเจออีก9บาทรีบเก็บเลยค่ะ นี่คือผลงานของวารุตาเต็มเต็มไม่อยากจะบอกว่าเต็มตอนนี้ล้นมากๆเลยค่ะ ไปเจอแจ็คพอตมาค่ะ ล้นเลยค่ะ เหนื่อยหนักพักก่อนค่ะ แฟนวารุตาไปรอที่ห้างเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เต็ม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 
Aber ich krieg massenweise. Ja, aber ich krieg das Geld. Okay, ich nehme das Geld.
Nimm das Geld, okay? Nein, das Geld. Nein, ich. Ich gebe es meiner Mutter. Nein, ich gebe es meiner Mutter.
Schon mal gehabt?
Okay, dann mach du alleine.
Nee, die haben wir letztens mitgenommen, ja.
Dann mach ich krieg das Geld und du kriegst den Bon. Du drückst da drauf und Bon. Doch. Doch. Okay, dann bist du alleine dran. Mach's alleine.
Ah, das ist eckig.
นี่ค่ะผลงานของเราในวันนี้ค่ะ รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ว้าว วารุตาได้มา5 ยูโร 87 เซนต์ว้าวว้าวยังไม่ไปไหนก็เจออีก9 บาทรีบเก็บเลยค่ะ วารุตาได้200 บาทอยู่ในกำมือแล้วค่ะ สุดยอดเจ๋งมากๆเพราะว่าเมื่อกี้วารุตาไปเจอแจ็คพอตนะคะมีผู้ชาย3คนเขานั่งดื่มเบียร์กันโอ้ยเบียร์เต็มเลยค่ะแฟนเรียกปิวปิวนู่นเธอ3 บาทว่างั้นขอเก็บก่อนค่านี้ค่ะ3 บาทคุยต่อค่ะ ไปเก็บขวดก่อนเมื่อกี้ สะ คือเยอะมากเขาดื่มกัน3คนมีขวดเป็น10เลยค่ะโอ้ยวารุตาตื่นเต้นไม่มีเวลาได้ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะโอ้ยวารุตาก็ตอนที่ถือมาจากบ้านถุงยังไม่เต็มแต่พอไปเจอขวดเช็คพอร์ตตรงนั้นคือมันไม่เต็มค่ะมันล้นวารุตาต้องยัดใส่กระเป๋าคืออะไรที่เป็นกระป๋องเบาๆยัดใส่กระเป๋าเป็นอะไรที่สุดยอดเริ่มต้นแบบนี้ก็สุดยอดซะแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกค่ะว่าวารุตาจะเจอแจ็คพอตแบบนี้อีกไหม วันนี้ลมพัดเย็นสบายมากๆโอ้โหวารุตาเจอ3 บาทมุมโน้นรีบพุ่งเข้าไปเก็บเลยค่ะ อย่ารอช้าเลย วันนี้บรรยากาศไม่ร้อนมากแต่เราได้เก็บรัวๆแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะนี่ค่ะ3 บาท บรรยากาศวันนี้ มีก้อนเมฆ มีแดดออก มีลมพัดกระหน่ำ คือเปลี่ยนแปลงไปมา เรา ต้องใส่เสื้อกันหนาวกันเลยค่ะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่สบาย เอาแบบง่ายๆได้เลยนะคะไปกันค่ะไปลุยกันท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศวันนี้มาลุ้นกันกับเรานะคะว่าเราจะได้อีกสักเท่าไหร่ตอนนี้เราได้200 บาทอยู่ในกำมือแล้วค่ะ แป๊บเดียวเมื่อกี้พระอาทิตย์ท่านยังคงส่องแสงตอนนี้ท่านหลบไปอยู่หลังก้อนเมฆเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือ9 บาทวารุตาขอเก็บนะคะ นี่คือป้ายรับบริจาคเลือดนะคะ จะมีทุกๆ3เดือนค่ะ วารุตา ตอนที่อยู่เมืองไทยก็บริจาคบ่อยนะคะ แต่มาที่นี่วารุตาไปบริจาคไม่ได้ เนื่องด้วยว่าน้ำหนักจะต้อง 50 กิโลขึ้นไป วารุตาเพียงแค่ 47-48 กิโล เจอคำถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นวารุตาก็เคยไปบริจาคนะคะ แต่ บางที่เขาไม่รับบางที่รับวารุตาก็เลยไม่ได้ไปบริจาคอีกเลยค่ะ วารุตามาส่งอีกรอบได้ 66 เซนเดี๋ยวมันจะมีในส่วนที่วารุตาต้องไปให้เจ้าหน้าที่เขาข้างหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกรอบนึงค่ะ ว่าวารุตาจะได้สักเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะ วารุตาได้มาเพิ่มอีก 49 เซนค่ะ วารุตาเจอแจ็คพอตอีกแล้วค่ะ วารุตาขอเก็บแจ็คพอตตรงนี้รีบเก็บเลยค่ะ แจ็คพอตเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆอุ้ยเก็บไม่ทันแล้วค่ะ มาช่วยวารุตาเก็บทีเร็วเยอะมาก เจอมุมนี้อีกค่ะ มุมนู้นอีก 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 โอ้โหเก็บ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 ขอเก็บก่อนค่ะ ตรึมเลยค่ะ ตรึมเลยค่ะ ตรึมเลยรีบเก็บเลยค่ะ เจออีก 3 บาทรีบเก็บเลยค่ะ เต็มเต็มค่ะ ขอไปส่งอีกรอบหนึ่งนะคะโอ้ยวารุตาวันนี้สุดยอดของแจ็คพอตเลยค่ะ วารุตาได้อีก1ยูโร28เซนต์รีบไปขึ้นเงินกับที่แคชเชียร์เลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยแจ็คพอตแจ็คพอตค่ะ วารุตาได้อีก1ยูโร30เซนต์เย้ วารุตาจะไม่บอกยอดนะคะ เอาไว้วารุตาเก็บขวดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะมารวบรวมเงินแล้วก็บอกยอดกันทีเดียวนะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปลุยกันที่ริมแม่น้ำรัวแฟนวารุตาอยู่ฝั่งโน้นแล้วค่ะ ไปกันเลย วารุตาขอเป็น 9 บาทมุมนี้ วารุตาเจอ 9 บาทมุมนี้ รีบเก็บเลยค่ะนี่ค่ะ 9 บาท ตอนนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำรัว บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเพราะว่าอย่างที่วรุตาบอกนะคะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวหนาว ลมพัด ฟ้าครึ้ม แล้วก็มีแสงแดด ก็เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้วรุตาก็เจอแจ็คพอตหลายรอบทีเดียวก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ไปลุ้นกันที่ริมแม่น้ำรัวด้านล่างด้วยกันค่ะ วันนี้ผู้คนที่นี่น้อยมากๆเลยค่ะ เนื่องด้วยว่าบรรยากาศอย่างที่วารุตาบอก เดี๋ยวแดด เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวลมพัด มันก็เลยกลายว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่เหมาะแก่การนั่งดื่ม หรือว่ามานั่งทำอะไรเลยที่ริมแม่น้ำรัว เพราะว่าบริเวณริมแม่น้ำรัวนี้นะคะ จะเป็น คือพื้นที่มันโล่ง เมื่อมันโล่งแล้วเวลาลมพัดแรงๆจะค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยค่ะ บรรยากาศ ตอนนี้แกะน้อยกำลังมีความสุขกับการ และเล็มหญ้าของเขาจังเลยค่ะ คงจะอร่อยก้มหน้าก้มตาทำงาน ขอให้กินให้อร่อยนะจ๊ะเจ้าแกะน้อย เจ้าเป็ดน้อยกำลังสุขใจกับบรรยากาศยามนี้มากๆเลยค่ะ สวยมากอดที่จะถ่ายให้เพื่อนๆทุกๆท่านรับชมไม่ได้ค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ บรรยากาศยามนี้ริมแม่น้ำรัวประเทศเยอรมนีค่ะ เมื่อกี้สามีเจออีก3 บาทค่ะ วรุตาเจออีก3 บาทรีบเก็บเลยค่ะวรุตาเจอแจ็คพอตนี่คือ3 ขวดรีบเก็บเลยค่ะ เห็นริมแม่น้ำรัวเงียบๆคิดว่าจะไม่เจอแต่สุดท้ายก็แจ็คพอตอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววรุตาจะไปส่งที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาเหลืออยู่ประมาณ15 นาทีวรุตาวิ่งไปที่ ห้างคงจะไม่ทันเดี๋ยวไปส่งกันที่ปั๊มน้ำมันกันค่ะ ไปที่ปั๊มน้ำมันมุมนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงาจริงๆเลยค่ะ วรุตาได้มาอีกแล้ว65 เซนค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าวรุตาวันนี้จะปิดจ็อบด้วยจำนวนเงินสักเท่าไหร่ มาลุ้นมาส่งกำลังใจให้กับวารุตาอย่าลืมเอาถุงมาช่วยวารุตาถือด้วยนะคะ เดี๋ยวเผื่อเจอแจ็คพอตเดี๋ยวจะหิ้วกันไม่ไหวค่ะ มีการบริจาคเลือดทุกทุกมุมนะคะ เขาจะปิดป้ายไว้แบบนี้สำหรับคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็อยากจะให้ช่วยบริจาคกันนิดหนึ่งนะคะ สำหรับที่ในประเทศไทยน้ำหนักขนาดนี้วารุตาบริจาคได้ แต่สำหรับที่นี่เขาไม่ให้บริจาคเขาบอกว่าน้ำหนักต้อง 50 กิโลขึ้นไป ก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับวารุตามากๆเลยค่ะ โอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นผู้อื่น ก็ลดน้อยถอยลงไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็หาโอกาสอื่นที่จะช่วยเหลือ ผู้คน เราสามารถใช้ทางอื่นที่เราสามารถทำได้สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ <laughs> ไม่ต้องทำส่วนไหนที่เราทำได้เราก็ทำสำหรับใครที่มีความสามารถที่ทำได้ก็ช่วยกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่ ในตัวเมืองอีกรอบนะคะ เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะเดินกลับบ้าน เราก็หวังว่าเมื่อเราเดินผ่านในตัวเมือง เราก็คงจะได้เจอขวดเจอกระป๋องกลับบ้านกันไปอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาใกล้จะ3 ทุ่มแล้วค่ะ เราเจอเราก็ต้องนำกลับบ้านแล้วก็กลายมาเป็นต้นทุนของเราในวันรุ่งขึ้นค่ะ ไปค่ะ ไฟเขียวแล้ว รีบเดินกันเลย ถ้าไฟเขียวแบบนี้แล้วไฟแดง อยู่ข้างหน้ามุมนู้นเราก็ต้องรอกันอีกค่ะ บรรยากาศยามนี้ค่ะ เรากำลังเดินกลับบ้านดูบรรยากาศด้านบนนะคะ ลมพัด ท้องฟ้ามืดครึ้ม แสงแดดโผล่มาแค่บางเบา วันนี้ เดี๋ยววรุตาจะสรุปให้ฟังนะคะว่าวันนี้วรุตาได้ทั้งหมดเท่าไหร่ แต่เราต้องผ่านในตัวเมืองแล้วก็ไปสรุปกันที่หอนาฬิกากันเลยค่ะ นาฬิกาตรงโบสถ์นู้นนะคะ เริ่มตีแล้วค่ะ ตอนนี้เวลา 21 นาฬิกาตรงแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ปิดลงห้างปิดลงเรียบร้อยจำนวนเงินของเราในวันนี้ก็ปิดลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะวรุตาเจอเรดบูล9 บาท บิบบิบบี้บี้เดี๋ยววรุตาจะเอาไปปรับเพื่อจะส่งเข้าเครื่องค่ะ นี่คือ 9 บาทค่ะ ผู้คนกำลังนั่งดื่มกันแบบประปรายนะคะ วรุตาเจออีก 9 บาทรีบเก็บเลยค่ะ ก่อนกลับบ้านได้ของเบากลับบ้าน แต่ราคาแสนดีแบบนี้วรุตาก็ชอบค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดินกลับบ้านกันมาลุ้นกันอีกนะคะ ว่าระหว่างทางเราจะได้กันสักเท่าไหร่ บรรยากาศตอนนี้แทบจะหาผู้คนไม่มีเลยค่ะ มีแต่ชายหนุ่มคนนี้ แล้วก็มีผู้หญิงกับเด็กมุมนู้นแค่นี้เองค่ะ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาจริงๆ วันนี้บรรยากาศเงียบเหงา แต่การเก็บขวดของวารุตาไม่เงียบเหงาเลยค่ะ แจ็คพอตรัวๆเลยค่ะ ว้าว 3 บาทรีบเก็บเลยจ้า เห็นไกลๆ อีก 3 บาท รีบเก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ 3 บาทอยู่มุมนี้ ก่อนกลับบ้านขอเก็บไปเป็นต้นทุนของวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่ 3 บาท วารุตาเจออีก 2 ขวดมุมนี้ มุมนี้ 9 บาทรีบเก็บเลยจ้า น่าเสียดายจังห้างปิดเสียแล้ว ไม่อย่างนั้นวารุตาจะไปส่งอีกรอบ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 21:10 น.นะคะ เดี๋ยววรุตาจะให้แฟนนับเงิน เดี๋ยวเรามาสรุปยอดเงินกันเลยนะคะว่าวันนี้วารุตาได้เท่าไหร่ ชายหนุ่มกำลังก้มหน้าก้มตานับเงินค่ะ เร็วหน่อยชายหนุ่มใจร้อน นะจ๊ะ อย่าลืมมองบันไดด้วยนะ เดินน่ะ เราได้วันนี้ 8 ยูโร 95 เซนต์เดี๋ยวขอคิดด้วยเครื่องคิดเลขก่อนนะคะ วารุตาคูณเรียบร้อยแล้วค่ะ 9 ยูโร เอ้ย 8 ยูโร 95 คูณด้วย 36.5 นั่นคือ 326 บาท เพื่อนๆ แบงค์ร้อย3ใบ 3 ใบชูนิ้วไม่ถูกเลยค่ะ แบงค์ร้อย3ใบอยู่ในกำมือของเราอีกแล้วค่ะ สุดยอด เจ๋ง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 มาก บรรยากาศยามนี้ ถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะเป็นแบบไหน แต่สำหรับเราโชคดีเสมอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากๆค่ะ วรุตากับแฟนก็ปรารถนาให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆในทุกวันแล้วก็ตลอดไปค่ะสำหรับขวดที่วรุตาเจอในวันนี้ก็จะกลายมาเป็นต้นทุนของวรุตาในวันรุ่งขึ้นค่ะ เดินกลับบ้านกันค่ะ เส้นทางนี้เส้นทางที่เรากลับบ้านกันทุกวัน หลังจากเสร็จภารกิจ เราก็จะได้พักผ่อนกันค่ะ 8 ยูโร 95 เซนต์อยู่ในกำมือของเราแบงค์แดง 3 ใบ พร้อมกับแบงค์เขียวอีก 1 ใบสุดยอดมากๆค่ะสำหรับวันนี้วารุตากับแฟนก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วก็เราก็ปรารถนาที่จะให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าแต่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย